ขยับมาแดนกลางครับ ขยับมาซ้าย หลักสี่ห้า
หลังไปหลังไปหลังไป ไปไปไป
ครับจังหวะนี้นะแพท โอนวางมาตรงนี้ไม่ผ่านได้บางน้องครับเคลียร์ทิ้งมาชี้จ่าแสบย้อนมาชี้ ชี้ยังไงครับชี้แล้วมาที่จ่าแสบที่เข้าไปครับจ่าแสบเจอบอลลูกนี้อยู่เลยฮะ
เปลี่ยนต้นเอาต้นออกเลย
ไปต่อครับ
ต้นไปเลยต้องไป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 ออกเลยต้องมา ออกเลยไปเลยต้องเลยต้องไป ไปไปไป
ลูกนี้ยังไงครับโดนเคลียร์ทิ้งเลยครับ
ไว้
นี่นะครับเป็นลูกในมุมครับ TFC วางมาจังหวะนี้แล้ว
พี่อ้ำเข้ามาดิ
ไปครับ แล้วเจ้าบอลนะ บางน้องครับมา
อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงพี่แบงค์ก็ไปเมื่อกี้
จ่าแซม ฝากมา
แทนต้น
ชี้ขวามาแฮรุนเข้าในครับไหลมาชี้ไม่ถึงครับโดนตัดมาที่เจ้าปอนกระโดดลูกนี้เจ้าปอนกระโดดไปครับสวยครับขวามีโยน
แต่ไม่ไหวเออ แต่เล่นไม่ได้เออ
มาที่อ้ำ มาจีรพงศ์ย้อนมามีไม่ดีครับโดนตัดได้ไหลขวามาลูกนี้ยังไงไหลซ้ายยังไงสออสอเบสไม่ถึงอ้ำแกะเอามาครับอสอเบสเตะแม่งเลยฮะ
ต้องแอปมาคุมกลางเลย ปอนหน้าบอลปอนหน้าบอลขึ้นในสูงบอลสูงเลย
ได้ด้วยนะบอกผมไม่ได้เตะผมไม่ได้เตะ โอ้ก็เห็นกับตาแล้วไปต่อครับ จิตคลาสสิกเอาไม่อยู่แล้ว
ไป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 
ต้องซ้ายมาไม่ดีครับ ให้พี่โอน
ไอ้ต้องฝ่ายบอลน่ะฝ่ายก่อนไอ้บอลน่ะ
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับจิตคลาสสิกครับ ให้มาจังหวะนี้ครับ ถ้าพลิกลูกนี้อ้ำเชียร์มงค่อยเกี่ยวครับ
ถอยถอยถอย
ได้จากกรนะยิ้มกระชากใจเป่าไปยิ้มไปจากกรดูแล้วสุดว้าว
คู่เลยคู่เลย
บางน้อง เปิดติดพี่อ้ำ บางน้องยกมาจิตคลาสสิกกระโดดขึ้นไปฮะไปแล้วลูกนี้ไปแล้วครับอสเบสโอ้โหอาจารย์บอกว่าลุกอสเบสลุก ผู้จิตใจทำด้วยอะไรไว้ก่อน ไปต่อครับ ไปตลอด
ไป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 
เปลี่ยนแกนมาลูกสวยครับจากจังหวะนี้ครับเพียบางน้อง เพียที่ออกมา
สวยต้อมสวยสวย
ไม่ไว้วางใจครับ